เมนูวันนี้นะครับนี่ งาคั่วนะครับหอมๆนะครับนี่นะครับเมนูโบราณ นะครับอีกหนึ่งเมนูนะครับเป็นเมนูง่ายๆนะครับของคนโบราณนะครับนะคนสมัยก่อนนะครับเขาจะกินนะครับธัญพืชนะครับกินถั่วกินงานะครับผมก็มีอีกหนึ่งเมนูนะครับเป็นเมนูง่ายๆนะครับนะกินคู่กับข้าวสวยร้อนๆนะครับแล้วก็นะครับอาจจะมีแกงมีไข่เจียวไข่ดาวอะไรก็ได้นะครับนะ ทำงาคั่วนะครับโรยข้าวนะครับไปดูกันนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับนี่ ขั้นตอนแรกนะครับเนี่ยเราก็เอา นี่นะครับเป็นงานะครับงาดำนะครับงาขาวจะเป็นงาที่กระเทาะเปลือกดำๆนี้ออกนะครับแต่เรานะครับใช้เป็นงาดำแบบนี้นะครับแล้วก็มีเกลือเม็ดนะครับนี่ นะครับเกลือเม็ดนะครับแล้วก็ เป็นพริกไทยนะครับพริกไทยเม็ดนะครับคั่วก่อนคั่วให้สุกนะครับ นะครับ งาสุกง่ายนะครับข้อควรระวังนะครับ คั่วไป นี่นะครับแก๊สนะครับเปิดเบาๆนะครับไม่ต้องแรงมากนะครับนี่นะครับ แล้วก็คั่วต่อไป เรื่อยๆนะครับ เวลางาสุกนะครับเราจะได้ยินเสียงนะครับป๊อกแป๊ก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 นะครับลองสังเกตดูนะครับทำบ่อยๆก็จะรู้นะครับ งาเริ่มแตกนะครับเริ่มได้กลิ่นหอมแล้วนะครับนี่นะครับแล้วก็วิธีเช็คนะครับว่างาสุกหรือยังนะครับนี่ชิมนะครับนี่ นะครับปริมาณเล็กน้อยนะครับชิมดู นะครับสุกแล้วนะครับโอเคนะครับแล้วเดี๋ยวก็เอาไปตำนะครับไปดูขั้นตอนต่อไป ทุกอย่างสุกนะครับก็เทลงครกนะครับลงไปตำ ให้พอละเอียดนะครับ ให้พริกไทยนะครับพอแหลกนะครับ ระหว่างที่ผมตำอยู่นะครับนี่กลิ่นนะครับของพริกไทยนะครับเอ้ยไม่ใช่กลิ่นของงานะครับงาคั่วนะครับก็จะหอมนะครับโอ้โห หอมไปทั่วห้องนะครับหอมมากๆนะครับจริงๆเนี่ย ตำไปตำไป นะครับสังเกตดูนะครับ ว่างานะครับเริ่มจะแหลกนะครับแต่เม็ดพริกไทยนะครับยังไม่ละเอียดนะครับก็ตำต่อไปนะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับแบบนี้นะครับ โอเคเมนูวันนี้นะครับนี่ งาคั่วนะครับหอมๆนะครับนี่นะครับเมนูโบราณ
แชมป์เดอะปั๊มยินดีที่ได้รู้จักนะครับพี่เปิร์นะครับ ตกลงผมชื่ออะไร